มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลรับไม่ได้ประกาศเลิกดู หลังเจนนี่มานั่งแท่นผู้ประกาศข่าว โซเชียลรับไม่ได้ประกาศเลิกดู หลังเจนนี่มารับแท่นผู้ประกาศข่าว สร้างเซอร์ไพรส์ให้คอข่าวอีกหนึ่งรายสำหรับบทบาทใหม่ของนักร้องสาวมากความสามารถอย่าง เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ได้ออกมารับหน้าที่ผู้ประกาศข่าวคนใหม่ของรายการข่าวชื่อดัง ทุบโต๊ะข่าว ทางช่องอมรินทร์ทีวี กับโฉมใหม่ล่าสุดไฉไลพร้อมกับนำเสนอข่าวรูปแบบใหม่ เปลี่ยนการเล่าข่าวให้สนุกมากยิ่งขึ้น โดยรูปแบบใหม่ จากนี้นะคะ จากนี้ไปการดูข่าวของคุณจะเปลี่ยนไปพร้อมอรรถรสครั้งใหม่ ข่าวดูสนุก เข้มข้นบนความจริง ล่าสุดนะคะก็มีวายเจอชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากค่ะ ซึ่งมีหลายกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย อาทิเช่นบอกว่าคิดได้ไง ตามคุณพุทธไปช่อง 8 เลิกดูเลย เริ่มเละเทะ พอเอาคนนี้มาอ่านด้วยไม่อยากจะดูเลยค่ะ จากที่เคยชอบดูโต๊ะข่าวมาตลอด ต่อไปจะไปดูช่องอื่นละค่ะ คิดได้ไง มาหนึ่งมาสองไปกันใหญ่ จากที่ดูประจำทุกวันไม่ดูละ มีคนอื่นมากมายที่เขาจบโดยตรง ไม่รับเข้ามาให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่จะได้มีงานทำ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าคิดได้ ผมเลิกติดตามเลยครับตอนนี้เลย โซเชียลรับไม่ได้ประกาศเลิกดูหลังเจนนี่มารับแทนผู้ประกาศข่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ